สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายหยองหยุดอีกหนึ่งวันจ้า บ่ได้ทำของขาย บ่ได้ทำลูกชิ้นขาย ยายหยองมาดูป่า สำรวจดูเห็ด ตอนนี้ก็ให้พ่อบ้านถือกล้องให้จ้ะ เดี๋ยวพี่น้องสิว่ากล้องก็อยู่ไกลแท้ เดี๋ยวยายหยองสิพาเดินป่าสำรวจดูเห็ด เห็ดผึ้งจ้ะ ว่ามันออกยังเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิพาเบิ่งเขาพร้อมจ้ะเนาะ เดี๋ยวยังไงไปชมกันจ้าพี่น้อง ว่ามันมีเห็ดบ่เนาะจ้ะเนาะ นี่ยายหยองเตรียมถุงมาพร้อมมาใส่เห็ด อหย่างแน่ มีน้ำให้กินแก้คอแห้งพี่น้อง ไปจ้าพี่น้องจ๋า ไปสำรวจดูว่ามีเห็ดบ่จ้า ไป เดี๋ยวไปพร้อมกันจ้า ทำไมกลิ่นดิน หยังก็ ดิน ไอดินอ่ะ มันเหมือนมันได้กลิ่นเห็ดนะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่เจอจักดอก แสดงว่ายังบ่ออก เฮ้ย กล้องสั่น เดินออกกำลังกาย บ่มีเห็ด บ่มีเห็ด ยังบ่ออกพี่น้อง ยังบ่ออก หอมไอดิน คือกลิ่นเห็ดผึ้งนี่ หินอีหยังนี่ คือสิหลายล้านปีเนาะพี่น้อง ไป เดินต่อ เบิ่งว่ามันสิมีให้เก็บจักดอกบ่พี่น้อง ยายหยองว่าบ่ได้แน่นอน ยายหยองว่ายังบ่มีเห็ด เห็ดหยังนี่ เห็ดขอนสวนเนา เห็ดขอนสวนเนา เดินต่อ เดินต่อ คือบ่เห็นมีพี่น้อง โอ้ยเนี่ย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เนี่ยมันขึ้นอยู่เนี่ย ป๊าด อันนี้คือสิใหญ่เนาะ เห็ดผึ้งเลือด เนี่ย อ่ะ ขึ้นเป็นบางหม่องละ หา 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 เพื่อจะเจอสักดอก บ่มักกินเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายหยองมักเก็บ มันม่วนดี ยายหยองบ่ค่อยมักกินเห็ดดอก เห็ดนางฟ้าตลาดนี่กินอยู่ เอามาซุปใส่บักเขือ กินอยู่ แนมเบิ่งเจ้าของในกล่องป้าดพี่น้อง ยายหยองคืออ้วนคักอ้วนแน่แท้ ตกใจเจ้าของ มาแมนสิ70 กิโลแล้วบ่ยายหยอง นี่ละคนทำของขายเนาะ ทำลูกชิ้นก็ซิมลูกชิ้น ทำใส่อัวก็ชิมใส่อัว บ่อ้วนมันจิไปซ้ายพี่น้อง เอ้ยเห็ดผึ่ง เลือด ออกแล้ว แต่ว่าสิเจอบอเห็ดผึ่งหวาน เดินหาเดินหาเดินหา บ่เจอก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง ถือโอกาสเดินออกกำลังกาย ไปพร้อม มาจ้ะเนาะ อู้ป่าเห็ด กว้างขนาด มาไปหอดพูน มันก็บ่มีหลายดอกพี่น้องแต่ว่าก็มีพอให้เก็บอยู่ พอได้แกงอยู่ มาไปพุ่น อ่ะเดินต่อ เดินต่อเดินต่อ เดี๋ยวแบตสิหมด เดี๋ยวยายหยองเจอเห็ดยายหยองถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้อประหยัดแบตไปพร้อมเนาะ บ่ได้เอาสายแบตมาจ้าพี่น้องจ้า บ่เจอจักดอกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยายหยองลงมาจากเขาละ เดินชมวิวข้างล่างต่อ คุณพี่น้องเห็นบ่ กำลังลงมาอันหนึ่งพูนสูงๆคุณเห็นบ่ เบิ่งแบบนี้คือมันซ่าเนาะแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นไปจริงๆแห้งซ่ากว่านี้ ไปเดิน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  รถเยอะรถเยอะ เอาหยุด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 กลางอากาศ รถเป็นร้อยพี่น้องแถวบนเขานี่ บนเขานี่คนนิยมมาเที่ยวหมองนี่กันแล้วก็มีพวก ทัวริสต์ พวกจีนพวก อิตาลีเขามาเที่ยวกันพี่น้อง เอ้าคือบ่ไหล ไปเดินต่อ เดี๋ยวไปดูข้างล่างกัน คนหลายได้ในรถบ่แม่นเป็นร้อยๆคันบ่พี่น้องแถวนี้นะ เป็นร้อยๆคันได้ละรถนะ อากาศไม่หนาวเย็นสบายจ้ะ เวลาเดินไม่เมื่อยนะเดินหอนๆนะ เอ้าก็คือว่าลงอ่ะ ลงมาแต่แม่คนยาน พุ่นเห็นว่าพี่น้อง เพิ่นจอดให้นักท่องเที่ยว ถ่ายรูปอยู่มั้ง มาลงมาจักเทีย พูนบนเขาพุ่น ฮ่า นักท่องเที่ยว เยอะแยะ อันนี้บนสุดนี่จ้ะพี่น้องร้านอาหารนี่บนสุดนี่แต่ว่าปิด พาลูกพาเต้ามาเที่ยวกัน หานั่งร้านอาหารกินกาแฟกินไอศครีมเย็นๆก็น่าแซ่บๆจักอัน เห็นว่าพี่น้องบนเขา ชื่อว่าเขา schwägalp อยู่อัน switzerland เด้อจ้ะเด้อ หิมะยังมีนิดหน่อยจ้ะ แสดงว่ายังเย็นอยู่ข้างบนแต่ข้างล่างนี่ก็อากาศโอเค ได้ โอ้โหทุกวันเสาร์รถเยอะมากๆเห็นว่ารถ คนมาเที่ยวกัน พูนยาวไปพุ่น อุ้ยอุ้ย พุ่นเขาขึ้นกันไปถึงเขาแล้วพี่น้องเห็นบ่ ยายหยองเคยขึ้นไปเที่ยวข้างหนึ่งจ้ะ เนี่ย เขาที่ขึ้นไปยอดเขาพูนพุ่นพุ่นเห็นเสาหลักว่าจ้ะพี่น้องพุ่นละเขาจะขึ้นไปพุ่นละ ไปจ้ะพี่น้อง กลับบ้าน แดดหมดแล้วเห็ดกับบ่มีจ้ะเนาะ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวนั่งรถกัน โอ้ กลับบ้านพี่น้องกลับบ้าน ฝากติดตาม ยายหยองในเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้กันและกันพี่น้องจ๋า ก็ คลิปนี้ก็ยายหยองก็สิขอลาไปก่อนจ้าพี่น้อง ขับรถกลับบ้าน เอาไว้แดดดีๆ เดี๋ยวยายหยองสิมาเที่ยวใหม่เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า